ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป แกไสหัวออกไปจากที่นี่เลยนะ นี่เลยค่ะทำเรื่องหักตังค์มันทุกทางเลยนะ ให้มันไม่เหลือเลยยิ่งดี
แต่คุณท่านคะ คือว่า
ถ้ามันไม่พอใจเนี่ย ก็ให้มันไปจ้างทนายมาฟ้องแล้วกัน เข้าใจไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่โดนไล่ออกเรื่องอะไรเหรอ
อ๋อ พี่ปล่อยคนนอกหมู่บ้านเข้ามาวิ่งออกกำลังกายในส่วนของหมู่บ้านน่ะ
ฮะ เรื่องแค่นี้เองเหรอ หูถึงขนาดไล่ออกเลยเหรอพี่
อืม
หืมยายเจ๊ท่านประธานนั่นโหดเนาะ
อืมใช่
แล้วนี่พี่จะไปทำอะไรต่อเหรอ
พี่ก็คงต้องไปหางานอื่นทำแล้วมั้ง แต่ก็ดีเหมือนกัน พี่เองก็ทนอยู่ไม่ไหวอ่ะ เห็นพวกเราเป็นเหมือนหมูเหมือนหมาเนอะนึกจะด่าก็ด่า นึกจะไล่ก็ไล่ ไม่เห็นเราเป็นคนเลย เฮ้ยเกิดมาต้อยต่ำก็ต้องทนกันไปอะเนาะ
อืม
พวกเธอสองคนก็ระวังตัวไว้เหมือนกันนะ
ค่ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
โชคดีนะคะพี่
เฮ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งรปภคนสุดท้าย คนใหม่ยังไม่ทันมา ก็ไล่คนเก่าออกซะละ
แล้วนี่เขาจะหารปภคนไหนมาทำแทนอะ
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอทำงานเป็นรปภชั่วคราวไปก่อนนะ จนกว่าจะหาคนได้
ค่ะ แต่ว่าคุณเลขาคะ คือฉันไม่แน่ใจเลยว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าอ่ะ
อะไร งานง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้ก็ออกไปเลี้ยงควายไป
มีอะไรกัน
ก็นางแม่บ้านนี่สิคะ ดิฉันบอกให้มันไปเป็นรปภชั่วคราว มันก็บอกว่าทำไม่ได้
เออ ดิฉันยังไม่ได้บอกเลยนะคะว่าดิฉันทำไม่ได้ ดิฉันแค่บอกว่า ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าดิฉันไม่เคยทำงานตรงนี้มาก่อน
นั่นแหละมันก็เหมือนกันแหละ
นี่มันยากมากนักเหรอ แค่แลกบัตรรับบัตรเนี่ย เธอไม่มีปัญญาทำเลยเหรอ
เออทำได้ค่ะ แต่ว่า คุณเลขาฟ้าบอกว่ามีแค่ฉันคนเดียว ต้องควบกะทั้งกลางวันกลางคืนจนกว่าจะหาคนแทนได้ค่ะ ฉันเกรงว่าฉันจะไม่ไหวอะค่ะ
นี่ เธอก็ทนหน่อยสิ อีกวันสองวันเดี๋ยวฉันก็หาคนมาแทนได้เองแหละ แล้วไม่ต้องห่วงนะเรื่องเงินน่ะ ฉันจ่ายค่าแรงเต็มอยู่แล้วนะ
คือฉันไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นค่ะ ฉันห่วง
เธอมีแฟนเหรอ
ยังค่ะ ฉันยังไม่มีแฟนค่ะ
อืม แล้วพ่อแม่ล่ะ
อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
แล้วเธอจะห่วงอะไร ก็กินนี่นอนนี่ก็ได้นี่ ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยก็มีให้อาบ อย่าเรื่องมากหน่อยเลย
ใช่ ประหยัดค่าน้ำค่าไฟที่ห้องจะตาย ไม่คุ้มหรือไง ถ้าไม่ทำก็ลาออกไป ฉันหาคนใหม่ได้
นี่ฟ้า เธอไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวตามฉันมาที่ห้องหน่อยนะ ฉันมีงานจะสั่งเพิ่ม
ฮะ งานเพิ่ม งานเพิ่มนี่งานใหม่เหรอคะ
อืม ใช่สิ
แต่คุณท่านคะ งานเก่าไฟยังเก็บไม่หมดเลยนะคะ ผู้จัดการใหม่ก็ยังหาไม่ได้ ถึงเราจะเป็นบริษัทเล็กๆ แต่ทุกตำแหน่งมันก็มีหน้าที่นะคะ
ค่ะค่ะ
ตั้งใจทำงานล่ะ
คุณเลขาคะ เมื่อสักครู่ทางโรงพยาบาลโทรบอกว่าแม่ดิฉันป่วยหนักอะค่ะ ดิฉันขอลากลับบ้านไปดูแม่ได้ไหมคะ
แม่เหรอ แล้วถ้าเธอไปใครจะทำงานล่ะ
เออดิฉันเหลือแม่อยู่คนเดียวแล้วอะค่ะ ถ้าแม่ดิฉันเป็นอะไรไป ฉันคงเสียใจไปตลอดชีวิตอะค่ะ
อืม ฉัน
เออนะคะ ฉันไปไม่นานหรอกค่ะ ถ้าแม่ของดิฉันปลอดภัยแล้ว ดิฉันจะรีบกลับมาทำงานเลยค่ะ
อืมฉันให้เธอไปก็ได้ แต่ถ้าแม่เธอดีขึ้นมาแล้ว เธอก็
ไม่ต้องกลับมานะ
ท่านประธาน ท่านประธาน
ถ้าเธอกลับบ้านไป เธอไม่ต้องกลับมาอีกนะ เธอรักษาแม่เธอได้เหรอ
เออไม่ได้ค่ะ ฉันแค่อยากไปเป็นกำลังใจให้แม่เฉยๆอะค่ะ
โทรไปก็ได้
เออ แต่ว่า
ฉันไม่อนุญาตให้เธอลา ถ้าเธอลาเนี่ย เธอก็ลาออกไปเลย พวกแรงงานชั้นล่างแบบเธอเนี่ย ฉันหาเมื่อไหร่ก็ได้
นี่ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ จะดูถูกอะไรกันนะกันหนาอะ ดี งั้นฉันขอลาออก
นี่ แกกล้าปาเสื้อใส่ฉันเหรอหืม
ฉันฟังอยู่นานแล้ววันนี้เป็นไงเป็นกัน ฉันก็ขอลาออกฉันจะไม่ทนเหมือนกัน ให้ทำงานมั่วไปหมดอ่ะใครจะไปทนได้
ไม่ได้นะถ้าแกออกเนี่ยใครจะเป็นรปภ.
ถ้าท่านเก่งนักท่านก็เป็นเองแล้วกัน
ถ้าเธอออกแล้วเธอจะไปทำอะไรกัน
ฉันแอบไปสมัครงานที่อื่นมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอเริ่มงานใหม่ ฉันไม่ทนหรอกกับพวกบ้าอำนาจ ปัดที่ใหม่ฉันยังมีตำแหน่งว่างไว้ฉันจะพาเธอไปสมัคร
ขอบใจมากนะเตย คับที่อะอยู่ได้แต่คับใจอะอยู่ยาก ถึงพวกฉันจะต้อยต่ำอะ แต่พวกฉันก็มีทางเลือกนะจำไว้ เชิญท่านบ้านหน้าไปคนเดียวเถอะ เตยไปกันเถอะ
เดี๋ยวกลับมาก่อน พวกนี้เนี่ยเลี้ยงเสียเขาสูงจริงๆ ฟ้า เธอต้องช่วยฉันนะ พวกนั้นน่ะมันไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันเพิ่มค่าแรงให้เธอ2 เท่า ให้พวกมันอดไป
ท่านประธานคะอย่าตีค่าพวกฉันด้วยเงินตาเลยค่ะพวกฉันก็มีเกียรติแล้วก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคะ ทำไมเหรอคะ คุณรู้สึกว่าตัวเองสูงส่ง เวลาที่ด้อยค่าคนอื่นเหรอคะ คุณก็ไม่ได้มีดีอะไรมากนักหรอกให้พวกฉันได้มองเป็นไอดอลอะ แทนที่คุณจะทำตัวเองให้สูงขึ้น แต่กลับมากดพวกเราให้ต่ำลงด้วยการกระทำและคำพูดของคุณอะ ฉันจะไม่ทนละฉันก็ขอลาออก บริษัทท่าน ท่านก็เชิญทำไปคนเดียวก็แล้วกัน ลาก่อนค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้นะ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะคอยดูว่าน้ำหน้าอย่างพวกแกเนี่ยมันจะไปได้สักกี่น้ำ นี่ ขับให้มันดีๆหน่อยนะ
อ๋อครับ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยขับยังไงของแกเนี่ย
อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
คุณเป็นอะไรไหมครับ
เออขอโทษนะคะฉันไม่ระวังเองพอดีรีบไปหน่อยค่ะ แล้วรถเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นรอยนิดหน่อยครับแต่ช่างมันเถอะครับ คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เออค่าเสียหายเท่าไหร่คะ เดี๋ยวยังไงฉันชดใช้ให้นะคะ
โอ้โห เจอไรเดอร์อวดรวยซะด้วย รถประจำตำแหน่งฉันเป็นรอยขนาดเนี้ย แกคิดว่าค่าซ่อมเท่าไหร่ ไรเดอร์อย่างแกเนี่ยจะมีปัญญาเหรอ
คุณโมครับ ถึงเขาจะมีหรือไม่มียังไงแต่ ขอโทษนะครับคุณโมก็ไม่ควรไปดูถูกเขานะครับ
นี่แกทำงานให้ใคร
เอาเป็นว่า คุณไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายหรอกครับรถมันมีประกันอยู่แล้วอ่ะ คุณรีบไปส่งอาหารเถอะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเอาครับ
เอาเหรอ อันนี้เบอร์ฉัน
ใครให้แกตัดสินใจ แกเนี่ยเป็นแค่คนขับรถ อย่ามาสะเอะตัดสินใจแทนฉัน
แต่คุณโมครับ
นี่ ค่าเสียหายประมาณ 6,000 แกจ่ายมาซะดีๆนะ
เออค่ะ
เดี๋ยวครับ ผมว่ามันมากเกินไปนะครับ แผลแค่นี้ไม่ถึง 6,000 หรอกครับอีกอย่างเดี๋ยวประกันเขาก็จัดการเองแหละครับ
นี่ ฉันเป็นหัวหน้าแกนะ
คุณโมครับ ผมสงสารน้องเขาอะครับคนหาเช้ากินค่ำด้วยกัน
อ๋อ คนจนสงสารคนจนด้วยกัน ฉันเข้าใจละ ดี ต่อไปเนี้ย แกไม่ต้องมาขับรถให้ฉันละ ฉันไล่แกออก
คุณโมครับ คุณโม คุณโมครับ คุณโม คุณโม
เออฉันขอโทษนะ ที่ทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรครับ จริงๆแล้วถ้าผมยังขับรถให้ผู้จัดการคนนั้นอยู่เนี่ย ผมก็คงอยากจะลาออกอยู่แล้วล่ะครับ
อ้าวทำไมล่ะ
ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่อะ แต่ ช่างมันเลยครับมันเป็นเรื่องภายในบริษัท ผมก็แค่ไม่อยากอยู่ใกล้คนไม่ดี
อืม เออ เอางี้ไหม ช่วงที่นายไม่มีงานทำ มาช่วยฉันขี่รถส่งอาหาร เดี๋ยวฉันหารค่าแรงให้
จะดีเหรอครับ มันจะเอาเปรียบคุณเกินไปไหม
เออ ไม่เป็นไร ระหว่างที่นายขับรถส่งอาหารน่ะ ถ้านายเจอที่ไหนเขารับสมัครงานน่ะ นายก็ค่อยไปสมัครก็ได้
ก็ได้ครับ
ดี งั้นช่วยถือหน่อย ฉันมีเสื้ออยู่พอดีเลย อืม ลุย
ครับ
อ่ะ นี่หมวก นายขี่ดิ
หมั่นไส้อวดดีนักเหรอ
อ่ะ ลองกดรับงานนะ อ่ะนี่ค่าช่วยขับรถ
เฮ้ย มันเยอะไปหรือเปล่า
เอาไปเถอะนา ยังไม่มีงานทำไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อ่ะ เอาไว้ถ้าฉันมีงานทำเนี่ย เดี๋ยวฉันจะทยอยคืนเธอบ้างนะ
อืม ไม่ใช้หมดล่ะ
โอ้ จะใช้ยังไงให้หมดเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยอ่ะสับ
ฮัลโหลค่ะ
ไรเดอร์ใช่ไหม ฉันเองนะเจ้าของรถที่เธอชนน่ะ
อ๋อค่ะ จำได้
อ๋อฉันไม่ได้มาเรียกร้องค่าเสียหายนะ
ค่ะ
พอดีว่าฉันจะมาอุดหนุนเธอสักหน่อยอ่ะ
ยังไงเหรอคะ
อืม ฉันอยากให้เธอช่วยมาส่งอาหารที่ฉันสั่งไว้หน่อยอ่ะได้ปะ
อ่ะ คุณก็เรียกไรเดอร์คนอื่นสิคะ แค่นี้นะคะ
เดี๋ยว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  ฉันมีข้อเสนอให้เธอนะ ถ้าเธอรับออเดอร์ฉันน่ะ ฉันจะรับคนขับรถกลับมาทำงาน
จริงเหรอ อืม ได้สิ งั้นเธอส่งออเดอร์มาได้เลย แต่เดี๋ยวนะ ฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง
หืมเชื่อได้สิ ฉันน่ะสำนึกแล้ว แล้วฉันน่ะก็อยากจะให้โอกาสคนขับรถฉันด้วย
อืม ได้ ตกลงตามนั้น
มีอะไรเปล่า
อ๋อ มีงานเข้ามาน่ะ ไปส่งงานกัน
เร็ว
ทำไมไม่รับเนี่ย
เป็นไงบ้างโทรติดไหม
ติด แต่ไม่มีคนรับอ่ะ
แต่ นี่มันจะชั่วโมงกว่าแล้วนะ เอ้าผู้จัดการโม
นี่ คุณคะ ฉันโทรไปตั้งนาน ทำไมคุณไม่รับสาย
อ๋อ ฉันติดประชุมอยู่อะ
นี่ค่ะ อาหารที่สั่ง เฮ้ย เดี๋ยวสิ ค่าอาหารฉันล่ะ
ฉันจะจ่ายให้เธอได้ไง เธอมาเกินเวลาตั้งเยอะ
เดี๋ยวนะ ฉันมาก่อนเวลาด้วยซ้ำ คุณเองต่างหากที่ไม่รับโทรศัพท์ฉัน แล้วจะให้ฉันส่งอาหารได้ยังไง
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันติดประชุม ทำไมเธอไม่คำนวณเวลาให้ดีๆอ่ะ
ไม่รู้แหละ คุณต้องจ่ายค่าอาหารฉัน
งั้นฉันเปลี่ยนใจไม่กินแล้ว เธอเอาอาหารของเธอคืนไปเลยปะ เธอผิดกฎเอง มาไม่ทันเวลา
หืม
เฮ้ยเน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 ยใจเย็น
เอ้าคุณโม นี่ยังไม่เข้าประชุมอีกเหรอคะ
กำลังจะเข้าค่ะ แต่ฉันขอเคลียร์ปัญหากับพวกไรเดอร์ก่อน
เอ๊ะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็พวกไรเดอร์พวกนี้สิคะ มาส่งอาหารให้ฉันไม่ทัน แล้วยังจะมาเก็บตังค์ฉันอีก
ไม่จริงนะเตย
เอ้าพี่เนย
อีผู้จัดการคนเนี้ยมันโกหกเตยอย่าไปเชื่อมันนะ
ไม่จริงค่ะ พวกเนี้ยมันโกหก คุณเตยอย่าไปเชื่อมันนะคะ
เขาไม่น่าจะโกหกคุณโมหรอก เพราะว่าเขา เป็นพี่สาวแท้ๆของเตยเองค่ะ
เนี่ยเวลาตรวจสอบคุณภาพงานนะให้เริ่มจากตรงนี้เลย การติดตั้ง
พี่พึ่ง
อะไร
ทำไมฉันถึงไม่ได้เป็นคณะกรรมการสักที ที่เตยยังเป็นได้เลย
ก็เธอเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกงานในบริษัทเธอก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เตยน่ะเขาอดทนช่วยทำงานตั้งแต่ยังเล็กพี่ก็เลยไว้ใจเขา
พี่ ฉันก็มีความอดทนนะ
เนยพี่ว่าคนอย่างเนยอ่ะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อมากกว่า
ได้ เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้พี่ดูว่าคนอย่างฉันเนี่ยทำงานทุกอย่างได้เหมือนกัน
นี่พี่เนย พี่พึ่งอ่ะเขาให้หนูแอบดูพี่มาสักพักแล้วนะ พี่ก็เก่งนะ อดทนขยันไม่เกี่ยงงานเล็กน้อย ฉันว่าพี่พึ่งเขาน่าจะพร้อมให้ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการแล้วล่ะ
จ้ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปพี่เข้ามาทำงานได้แล้วนะ
อืม ดีละ พี่รู้แล้วแหละว่างานแรกอ่ะพี่จะทำอะไร งานแรก พี่จะตรวจสอบการทุจริตของผู้จัดการซะก่อนเลย
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นน้องคุณพึ่ง
นี่ เนยเป็นน้องของท่านประธานที่นี่เหรอ ครับ
ใช่ ฉันยังขาดคนขับรถอยู่นะ ถ้านายสนใจพรุ่งนี้มาเริ่มงานกับฉันได้เลย
ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนเธอ ตั้งแต่พรุ่งนี้เราได้เจอกันทุกวันแน่
ป้าพี่เนยเดี๋ยวฉันสอนงานให้
ค่าอาหารจ่ายด้วยนะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ในแอปมันก็บอกอยู่